คุณผู้ชมคะ3ตัวนี้คือโยเกิร์ตกรอบ โยเกิร์ตกรอบที่เป็นโยเกิร์ต 100%เป็นรส original สตรอเบอรี่และบลูเบอรี่นะคะ3รสชาตินี้
เหมือนกันทุกอย่างแต่ต่างกันที่รสชาติเหมือนกับคุณกินโยเกิร์ต pure ๆแล้วใส่ผลไม้แล้วก็เอาไปทำให้มันกรอบ มาชิมรสชาติที่หนึ่งคือตัว original ตัว original จะเป็นสีขาวโบ๊ะๆแบบนี้นะคะ ชิ้นก็จะมาในรูปแบบของชิ้นสี่เหลี่ยม ดูรู้เลยว่าจะเป็นเนื้อโยเกิร์ตจะมีขุยๆแล้ววิธีการกินก็คือเอาใส่ปากหรือจะกินกับนมก็ได้แต่มันจะนิ่มเร็วให้กินเปล่าๆ
เป็นโยเกิร์ตในเวอร์ชันที่กรอบและหอมนมมากรสสตรอเบอรี่ ไม่มีวัตถุกันเสียและ pure มากๆ real สุดๆกินรสสตรอเบอรี่ก็จะมีสตรอเบอรี่ปะปนมาด้วยเล็กน้อยเนื้อชมพูชมพูเนี่ย
Okay.
อร่อยสตรอเบอรี่อร่อยมากสตรอเบอรี่อร่อยมาก ชอบกว่าตัว original ต่อมา อมดูดดูดละลาย
Okay.
feel เหมือนกินยาคูแข็ง อมนะ มันก็ค่อยๆเล็กลง เล็กๆๆๆๆแล้วละลายบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่อร่อยมากทุกคน